คาวหวานสำราญใจนะครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับ พบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ทราบกันเลยนะครับ ว่าช่วงนี้จะต้องมีขนมอร่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมนูเป็นแบบทำง่ายๆนะแต่สีสันสวยงามแน่นอนนะครับ
ค่ะ สวยงาม
ชื่อเมนูว่า Color Sweet Potato Pudding นะฮะ Color Sweet Potato หมายถึง
มันเทศ3สีใช่
พุดดิ้งมันเทศ3สี มีสีม่วงสีส้มแล้วก็สีเหลืองน่ากินทั้งนั้น
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมเมนูของเราเป็นพุดดิ้งนะเราก็จะต้องการแบบผงวุ้นคุณภาพดีที่จะทำให้พุดดิ้งของเราเซ็ตตัวแล้วก็อร่อยนะครับวันนี้นะครับเราใช้ผงวุ้นตรานางเงือกนะครับจุดเด่นเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อเอามาผสมกับของเหลวแล้วนะฮะเขาจะละลายตัวได้ดีแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับที่สำคัญพอเอามาทำเป็นวุ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมั่นใจในความเด้งความทรงตัวสวยงามเลยนะครับนี่วันนี้เราใช้ผงวุ้นตรานางเงือก1ช้อนโต๊ะเลยนะ
ค่ะ
จากนั้นนะครับจะตามด้วยอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองที่สำคัญนะครับช่วยจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยให้หลากหลายไม่รู้จบเลยล่ะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับตัดรสเค็มนิดนึงแล้วก็เพิ่มความหอมๆนะครับวานิลาผงนะครับ
น้ำตาลทราย
มีความหวานนะครับจากน้ำตาลทรายนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับเราทำแบบสไตล์ไทยๆก็ต้องมีใบเตยมัดปมแบบนี้นะครับ
คนให้เข้ากันก่อนนะ
ตามสูตรและเคล็ดลับของอาจารย์เมย์นะครับเวลาทำวุ้นทำพุดดิ้งเนี่ยจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนและที่สำคัญเราใส่ผงวุ้นตรานางเงือกเข้าไปแล้วนะฮะมั่นใจว่าเขา firm แต่ว่าขั้นตอนการทำเราต้องให้วุ้นเดือดจากตรงกลางนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพิมพ์ของพุดดิ้งที่อาจารย์เมย์เตรียมไว้สังเกตคือหมาดๆคือลักษณะมีน้ำติดอยู่นะครับอันนี้จะช่วยให้เวลาที่วุ้นเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยสามารถนำออกจากพิมพ์ได้ง่าย
ค่ะ
ถูกไหมครับส่วนอันนี้มันเทศ3สีนะครับอันนี้ผมใส่สีส้มเข้าไปก่อนเนาะกระจายกระจาย
อ่า
แล้วก็มันเทศสีเหลืองนะฮะ เนี่ยศิลปะบอกแล้ว
อืม
ตามด้วยสีม่วงนะครับ ซึ่งทุกอย่างอันนี้เราจะต้มจนสุกแล้ว
ใช่ค่ะ
มั่นใจว่ามันนุ่มอร่อยพอดีเลย
อีกถ้วยหนึ่ง
โอเคสีสวยนะ
ค่ะ เดี๋ยวมาพอวุ้นเดือดใช่ไหมคะมามิจะเหยาะลงไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวมาก็
แล้วสลับกัน
สลับกันเดี๋ยวมาก็สลับถึงประมาณ เลยครึ่งพิมพ์นิดนึงเพราะเดี๋ยวมาเราก็จะมีอีกชั้นหนึ่งที่มีสาคู
เดือดเดือดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะตักตัวใบเตยออกก่อน จากนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนช่วยเทให้นะ
ทีละนิดทีละนิด ทัน
ดูรีบๆนะเราอ่ะ
ไม่รีบค่ะ
อันนะ
เก่งค่ะ
ลักษณะต้องค่อยๆทำแบบนี้เพราะว่าตัวมันจะได้อยู่ในทั่วทั้งชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินจุดไหนจุดไหนเธอก็มีมันเทศ โอเคตอนนี้เราจะให้เขาเซตตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ทำส่วนที่2แล้วค่ะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งให้ตัวนี้นะฮะวุ้นของเราชั้นแรกเนี่ยที่เป็นกะทิกับมันเทศเนี่ยเซตตัวก่อน
ค่ะ
ระหว่างที่เรารอเขาเซตตัวก็จะทำวุ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ วุ้นที่สอง
เอาละครับระหว่างที่เรารอในส่วนของวุ้นมันเทศ3สีเซตตัวนะครับอย่างที่อาจารย์เมย์บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำวุ้นอีกชั้นหนึ่งซึ่งนุ่มๆเลยมีสาคูด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราใส่ของที่เป็นของแห้งเข้าไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับคุณผู้ชม วุ้นชั้นนี้จะต้องเนื้อเนียนๆนุ่มๆเลย นะครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ
ใส่แดง คนให้ก่อนนะ เวลาเราใส่น้ำแป้งข้าวโพดจะไม่เป็นเม็ด โอเคค่ะ
โอเคครับตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ แล้วก็ผมจะมีวานิลาผง ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองนะครับจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายไม่รู้จบเลยนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับมั่นใจว่าพุดดิ้งหรือวุ้นที่เราทำนะครับจะเซตตัวแล้วก็ firm สวยงามเลย ผมใช้อันนี้สำหรับตัวนี้2ช้อนชาเนาะ คนผสมให้พอเข้ากันนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วก็รอให้เขาเดือดต้องเดือดจากตรงกลางนะฮะ
อืม ส่วนผสมเริ่มเดือดแล้วนะคะแต่ต้องปล่อยให้เขามันเดือดถึงตรงกลางนะคะเพราะส่วนนี้เขาจะมีแป้งข้าวโพดใช่ไหมคะเขาก็จะออกมาข้นหน่อย
ครับผม อืม อืม
อันนี้ทำไมเราใส่แป้งข้าวโพดเพราะเรามีสาคูแต่สมมติเราใส่สาคูลงไปเราไม่มีแป้งข้าวโพดใช่ไหมสาคูจะจมหมดเลย
อืมเหมือนเขาช่วย
แต่เวลาเรามีแป้งข้าวโพดนะข้นหน่อยใช่ไหมสาคูเขาจะกระจาย
อ่าโอเคนี่เป็นเทคนิคเลย
โอเคนี่เดือดแล้วนะ โอเคเทที่ช้อนลงมาเลยค่ะ
เดือดแล้วนะครับใส่สาคูนะครับที่ต้มสุกไว้ลงไปเลย
ค่ะ
คนให้เข้ากันนะฮะอันนี้
โอเคได้เห็นไหมสาคูเขาจะ
กระจายทั่วเลย
ไม่จม
ได้แบบนี้ปิดไฟ
โอเคค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ
เอาละครับคนส่วนผสมนะครับแล้วก็ตักราดได้เลยนะฮะ
เต็มเลยนะ
อาจารย์เมย์บอกขอเต็มพิมพ์เลยจ้า
โอเคนะ
โอเคได้แบบนี้ปุ๊บให้เขาเซตตัวเลยพอเซตปุ๊บแช่เย็นเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับจากนั้นก็มาเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราก็ เสิร์ฟ ใช่ค่ะ
Color Sweet Potato Pudding นะครับหรือว่าพุดดิ้งมันเทศ3สีนะ นี่นะครับเซตตัวปุ๊บแกะออกจากพิมพ์หั่นออกมาจะน่ากินแบบนี้เลยนะครับแล้วอาจารย์เมย์ก็ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็มันเทศต้มสุกกดเป็นลูกต่างๆนะครับ ผมมั่นใจว่าชิ้นนี้เนี่ย1ชิ้นก็คืออิ่มเลยเหมือนเรากินแกงบวชมันเทศประมาณนั้นแต่ว่าอยู่ในรูปของวุ้นนะครับก็น่ากินนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าแช่เย็นๆเนี่ย
ค่ะอร่อยเลยค่ะ
หั่นออกมาแบบนี้ชื่นใจแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับฝากนะครับคุณผู้ชมกับเมนูอร่อยๆของเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์นะครับ Color Sweet Potato Pudding นะครับ ความอร่อยแบบนี้นะครับความสนุกแบบนี้ติดตามชมกันได้นะครับทุกวันจันทร์ในรายการคาวหวานสำราญใจนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับอยากจะตามไปดูย้อนหลังกันนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับในนั้นมีอีกหมื่นกว่าสูตรเลยให้คุณผู้ชมได้ลองค้นหาแล้วก็ลองทำตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้เท็ดดี้นานาแล้วก็หมามีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาจะชวนคุณผู้ชมทำราดหน้าสูตรมาเลเซียค่ะ หรือที่เขาเรียกกันเป็นภาษากวางตุ้งว่าวัดต่านหอนะคะ
เปิดมาปุ๊บเนี่ยเจออาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ปุ๊บเนี่ยต้องมีขนมที่เขาเรียกว่าต้อนรับความเฮง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเมนูของเราในวันนี้เฮงขนาดไหนครับเนี่ย
จริงๆนะเขาเรียกว่า orange jelly cup นะแต่เป็นสีทองหมดเลยก็คือหมายถึงเงิน
โอ้ตรุษจีนเนี่ยคือถ้าแบบมีคำว่าส้มมีส้มมาให้ปุ๊บนี่ก็คือเขาเรียกว่าสุดยอดแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ สุดยอดเลย